สวัสดีครับเบส
สวัสดีค่ะ
รู้เปล่าว่าเข้ามาได้ยังไง
ไม่รู้ค่ะ
ปกติแล้ววันเนี่ยครับได้เงินใช้ไปโรงเรียนเท่าไหร่
ยี่สิบ
งั้นวันนี้เริ่มจะมาสอนทำแบงก์กันเออโดยที่ไม่ต้องขอคุณพ่อคุณแม่เลยทำใช้เองเลย
แต่ว่าเดี๋ยวแม่ค้าเขาจะบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นจริงหรือแบงค์ปลอมเนี่ย
เงินจริงๆเลย
ทำไงอะคะ
ลองดูไหมอ่าเริ่มจากใช้กระดาษให้เบสครับเขียนว่ายี่สิบบาท อืมเขียนเลยยี่สิบบาท เฮ้ยลายมือสวยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ยี่สิบบาท <laughs> ไอ้เขียนอะไร ยี่สิบบาท เขียนใหม่เขียนใหม่เขียนเขียนตัวใหม่เขียนเขียนขีดค่าไปใหม่อันน่าโอเค ยี่สิบบาท โอเคนะเนี่ยแหละมันจะกลายเป็นแบงค์จริงแล้ว พร้อมยังเครื่องทำแบงค์ พร้อมนะ จับเขาจับไว้จับไว้ อ่า
ทำได้ยังไง อะ
แบงค์ยี่สิบของจริงไหมดูสิของจริงเปล่า ดมด้วย
ของจริงเพราะว่า
<laughs> ทำไมต้องดมอ่ะ
เพราะว่ามันมีกลิ่นแบบว่าเหม็นๆอย่าง
อ๋อ ปกติเคยได้แค่ยี่สิบบาทเองเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเราลอง
ตอนนี้ร้อยหนึ่ง
ฮะ
ร้อยหนึ่ง
อยากได้ร้อยดึงแล้ว
ค่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมไม่เอาแค่ยี่สิบบาทอ่ะไม่พอใช้หรือยังไง
ปกติเพื่อนเขาเอาไปหนึ่งพันเลยค่ะปกติเพื่อนเขาเอาไปหนึ่งพันเลยค่ะ
อ่าร้อยหนึ่งใช่ไหมลองเขียนสิหนึ่งร้อยบาทนะ เขียนหนึ่งร้อยบาท เอาไปทำอะไรหนึ่งร้อยบาทเนี่ย
ซื้อของค่ะ
ซื้ออะไรมั่ง
ซื้อของที่มีประโยชน์ค่ะ
อะไรของมีประโยชน์
เยลลี่
เยลลี่ หนึ่งร้อยบาทขอมาเดี๋ยวพี่จัดให้ อ่ะจับดูสิ
นี่ แบงค์ใหม่นี่ แบงค์ใหม่
ก็เราทำแบงค์ไงอ่ะ หนึ่งร้อยบาทจริงไหม
ซื้อจากที่ไหนอะคะ
เป็นของมาจากโดเรมอนเขาให้พี่มา
ไม่เชื่อ
อ้าวจริงๆโดเรมอนให้มาอันเนี้ยหนึ่งร้อยจริงมาดูสิอ่ะ
ใช่ค่ะ นี่เป็นแบงค์ใหม่ที่จริงที่จริงมันต้องเป็นเก่าๆแบบนี้ค่ะแต่ว่าอันนี้มันแบงค์ใหม่สีชมพูเลย
อ่าฮะ ใช่เพราะเราทำใหม่ไงแต่ถ้าจะให้เบสไปหนึ่งร้อยบาทเนี่ยพี่ว่ามันเยอะเกินไปนิดนึงอืม งั้นเราแบ่งกันได้ไหม
ได้ค่ะ
คนละห้าสิบนะ
ค่ะคนละห้า
นอกจากทำแบงค์ได้แล้วเนี่ยยังแลกแบงค์ได้ด้วย พร้อมนะ จับครับจับครับ
ว้าว
อ๋อสองใบโอเคเอาไปกินขนมห้าสิบบาท เป็นไงบ้างเจ๋งไหมเมื่อกี้
เจ๋งค่ะอยากมีบ้างค่ะ
<laughs> ต้องไปขอโดเรมอนแล้วแต่อยากรู้ว่าทำไมกลิ่นของแบงค์มันเป็นพิเศษเหรอหรือมันแตกต่างจากกระดาษอื่นเหรอ
มัน มันเหม็นค่ะเพราะว่ามันแบบว่า มันไปอยู่กับแบงค์อื่นมันก็เหม็น
ว่า เลยมีกลิ่นที่มันเฉพาะมากๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เลยทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเนี่ยแหละแบงค์จริงต้องมีกลิ่นแบบนี้
ใช่
งั้นอย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆจาก Pop Kids Thailand ด้วยนะครับ
แล้วก็ Best Kiss Channel ค่ะ
อือหือ Channel ทำอะไรอ่ะ
ก็แบบว่าร้องเพลงอะไรแบบนี้แล้วก็แบบว่ารีวิวของเล่นนะคะ
อ่าฮะสำหรับวันนี้ต้องเราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะโอเคบ๊ายบายครับ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ